คนไทยกลับจากอินโด สี่สิบสอง คน พบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำสตูยอดพุ่ง สิบหก คน รายการเรื่องเล่าเช้านี้ช่อง สาม เสนอข่าวเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเสนาธิการกองทัพภาคที่ สี่ เปิดเผยว่ากลุ่มคนไทยที่เดินทางเข้าไปร่วมกิจกรรมดาวะห์ที่ประเทศอินโดนีเซียจำนวน เจ็ดสิบหก คน ผลการคัดกรองพบว่าตรวจพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน แยกตามรายจังหวัดดังนี้ สงขลา ยี่สิบสอง คน ส่งไปกักตัวที่สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้ หรือสนามกีฬาพรุ้งค้างคาว เป็นชาวจังหวัดสงขลา ยี่สิบ คน กรุงเทพ หนึ่ง คน และเชียงราย หนึ่ง คน ปรากฏว่ามีอาการ สิบเอ็ด คน ตรวจพบเชื้อ สิบ คน นราธิวาส เจ็ด คน ส่งไปคัดกรองและกักตัวที่โรงเรียนแสงธรรม ตำบลบาเจาะ อำเภอบาเจาะ นราธิวาส มีอาการ ห้า คน ตรวจพบเชื้อ สอง คน ปัตตานี สิบสี่ คน ส่งไปคัดกรองที่สนามกีฬาอบจ.ปัตตานี แล้วให้อำเภอรับตัวไปกักตัว ณ สถานที่ที่จัดไว้ของแต่ละอำเภอ มีอาการ แปด คน ตรวจพบเชื้อ เจ็ด คน ยะลา เจ็ด คน ส่งไปกักตัวที่ศูนย์พัฒนาการสาธารณสุขชายแดนภาคใต้ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีอาการ เจ็ด คน ตรวจพบเชื้อทั้ง เจ็ด คน สตูล ยี่สิบหก คน ส่งไปกักตัวที่วิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีอาการ ยี่สิบเอ็ด คน ตรวจพบเชื้อ สิบหก คน นอกจากนี้ยังมีลูกเรือของเที่ยวบินนี้อีก สามสิบห้า คน ที่ต้องกักตัวเช่นกัน โดยนำไปกักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ แต่ไม่มีใครมีอาการและตรวจพบเชื้อ อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้จังหวัดสตูลยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เมื่อมีกลุ่มดังกล่าวกลับมา ทำให้จังหวัดสตูลมีจำนวนผู้ป่วยในครั้งเดียวถึง สิบหก คน ซึ่งการคัดกรองดังกล่าว ต้องรอแถลงจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเป็นทางการอีกครั้ง ก่อนหน้านี้กลุ่มคนไทยดังกล่าวเดินทางโดยเที่ยวบินพิเศษเหมาลำของสายการบินไลออนแอร์จากกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย มาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ แต่มีอีก ยี่สิบสี่ คนที่ไม่ได้เดินทางมาด้วยนั้น เนื่องจากไม่ผ่านการคัดกรอง ซึ่งขณะนี้สถานเอกอัครราชทูตดูแลอยู่ โดยให้อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในอินโดนีเซีย โดยกลุ่มเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้